พราวเสน่ห์ สวัสดีค่ะ พบกับแพทนะคะในรายการพราวเสน่ห์ค่ะ รายการดีๆที่นำสาระความรู้แล้วก็เกร็ดความรู้ต่างๆมาฝากกันอ่ะมาถึงความรู้อันแรกเลยดีกว่าค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาริมฝีปากแห้งนี่นะคะ เรามีวิธีแก้ปัญหาไม่ยากเลยนำผ้าขนหนูแช่ในน้ำร้อนนะคะ ประมาณ 40 องศาพอแล้ว ไม่ต้องร้อนมากเดี๋ยวปากจะเปื่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเอาแค่ 40 องศาพอเอาขึ้นมาบีบให้แห้ง แล้วก็นำมาประคบตรงริมฝีปากที่แห้งสักประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยนะคะจนรู้สึกว่าผ้าขนหนูเนี่ยหายร้อนแล้วก็ค่อยๆถูริมฝีปากเนี่ยนะคะ เพื่อให้ไอสิ่งที่มันติดหรือว่าหนังที่มันติดอยู่ตรงริมฝีปากเนี่ยออกมาให้หมด หลังจากนั้นก็ให้ทาครีมหรือว่าทาลิปมันทันทีนะคะ จะทำให้ริมฝีปากของคุณเนี่ยไม่แห้งแล้วก็ดูอิ่มเอิบมากเลยนะคะ แล้วเวลาทาลิปสติกเนี่ยก็จะยิ่งสวย ริมฝีปากสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะต้องมีมาหุ่นสวยกันบ้างดีกว่าสำหรับแขกคนต่อไปของเรานั่นคือพี่หญิงถ้าอยากรู้เคล็ดลับของเขาต้องติดตามค่ะ เอาละค่ะและสำหรับใครนะคะที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าอยากจะสวยหุ่นเป๊ะเหมือนพี่ญาญ่าหญิงแล้วก็ไม่ห้ามพลาดเลยเพราะตอนนี้แพทอยู่กับพี่ญาญ่าหญิงแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องแพทค่ะ
โอ้ยเป๊ะมากเป๊ะจริงๆหุ่น
อะไร นี่ก็เป๊ะเหมือนกัน
แต่คือเราไม่เคยเห็นพี่หญิงไม่เป๊ะอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่แบบหลังๆมาเนี้ยเห็นหุ่นเป๊ะตลอดเพื่อเป็นการยืนยันว่าพี่หญิง
อืม
firm จริงๆ ว่าที่ออกกล้องทุกวันนี้ที่หุ่นเป๊ะนี่ของจริงนะคะ ไม่ได้มีใครเอาไป retouch ตอนไหน ต้องให้พี่หญิงช่วยยืนซะหน่อยหนึ่ง
อ่าได้
นี่เลยทั้งหมดทั้งมวล เห็นไหมคะ firm นะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนผอมด้วย
แหมก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วพี่หญิงเองก็อายุนะ <laughs> เริ่มไปขึ้นเรื่อยๆนะก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงค่ะใช่
แล้วดูแลยังไงคะพี่หญิง
ก็ช่วงนี้นอกเหนือจากเรื่องของการทำงานก็อยู่กองละครก็รู้กินเก่งเนอะพวกเรา
กิน เราทำงานอ่ะจะมาให้เราอดกินเราก็
เราทำงานเราก็ต้องกิน ไม่ได้
ไม่มีแรงไหมคะพี่
ใช่ไม่มีแรงเล่นละครนะแต่ว่า
พอกินปุ๊บก็อ้วน
ก็ต้องอ้วน
พออ้วนเสร็จแล้วด้วยอายุที่มากขึ้น
อ่า
ตอนนี้เห็นกับตัวเลยอ่ะพอเลย 25 มาปุ๊บเนี่ย
<laughs> หนูอย่าได้พลาดเข้า30เหมือนพี่นะคะ <laughs> หนูจะ
นี่ไง มันก็อีกไม่นานนี้เองค่ะพี่หญิงคะ
<laughs> ฉันต้องรีบบล็อกไว้ก่อนเลย
มันก็กลายเป็นว่าแต่ก่อนเรามั่นใจมากว่าเรากินเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันก็ burn
เดี๋ยวมันก็หายไป
เดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำแล้วปุ๊บปั๊บแต่ตอนนี้เนี่ยบางทีวันหนึ่ง2
ใช่
วันเลยนะ
ใช่ค่ะของพี่หญิงเองเนี่ยบางทีเราทานข้าวมื้อเดียวเรารู้สึกได้เลยนะว่าเราอุ้ยอ้ายแล้วอะคือมันเหมือนแบบว่าทันทีทันใด
มันไม่ได้ burn แบบเร็วเหมือนปกติแล้วมีอะไรที่ช่วยเราได้ปะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้ก็ผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะ T Plus นะคะ Active Blocks นะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่หญิงใช้จริงๆทานจริงๆนะคะก็เป็นส่วนผสม3อย่างด้วยกันนะคะ
มีอะไรบ้างคะพี่หญิง
มีราชาถั่วเหลืองถั่วเหลืองเนี่ยเราคัดมาจากต่างประเทศเลยจากอเมริกาเลย
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีผลส้มแขก นะคะคัดมาจากอินเดียนะคะแล้วก็มี
อืม
CLA นะคะเป็นสารสกัดจากเม็ดทานตะวัน คราวนี้เนี่ยพี่หญิงขอ เขาเรียกว่าอะไรจำแนกทีละกลุ่มเลยละกัน
ได้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมัน
มีสรรพคุณยังไงบ้างอะอย่างตัวแรกนะคะถั่วเหลืองนะคะ
มีผลยังไง
ก็จะเป็นการบล็อกเหมือนเราเวลาเรารับประทานอะไรเข้าไปข้าวเนี่ยข้าวคือแป้งแป้งเป็นน้ำตาลถูกไหมตัวนี้เนี่ยจะเข้าไปบล็อกให้เขาอยู่เป็นที่เป็นทาง
น้ำตาล
อย่าให้เขากระจายไปในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่2เนี่ยก็คือตัวที่เป็นผลส้มแขกนะคะพอเราบล็อกแล้วเนี่ยผลส้มแขกจะเข้าไป
ค่ะ
burn ในสิ่งที่เขาบล็อกอยู่การรับประทานของเราเข้าไปเนี่ย
อื ม
burn เสร็จแล้วเนี่ยก็จะถูกการขับถ่ายออกมาตามของเสียของร่างกายต่างๆนะคะส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยตัว CLA นึกออกไหมคะเวลาเราเหมือนร่างกายเราเหมือนลูกโป่งนะเวลาเรามีไขมันพอถูดดึงออกมาเนี่ยบางทีมันเหี่ยว
เหี่ยวอ๋อ
เคยสังเกตไหมว่าบางทีเราทาน สารอาหารที่เข้าไปทำให้ร่างกายเราผอมลงเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าผอมนะแต่เหี่ยวผอมแล้วดูไม่ healthy ดูไม่ firm ตัวสุดท้าย
เออด้วย ใช่
CLA เนี่ยจะเข้าไปแล้วกระชับให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยนะคะผอมลงเล็กลงแล้วก็กระชับขึ้น
อืมคือ3ตัวก็ทำหน้าที่ 3อย่าง
ใช่ ทำหน้าที่3 อย่างค่ะ
ซึ่งก็เป็น 3อย่างที่จำเป็นต่อร่างกายในการบล็อก
ใช่
burn แล้วก็เอาออกแล้วก็ทำให้
แล้วก็
firm ด้วยเออ
firm ด้วยที่สำคัญเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด
อาถูก
ดังนั้นเนี่ยไม่มีสารเคมีเลย
แล้ววิธีการรับประทานล่ะคะพี่หญิงคะ
ง่ายมากค่ะอย่างสมมติเราตื่นเช้ามาเนี่ยเรารู้สึกว่าอ่ะ7 โมงเช้าเข้ากองเราต้องรู้แล้วว่าถึงกองสมมตินัด8 โมงปุ๊บ7 โมงครึ่งเรากินเลย1 เม็ด
อืม 7:30 กิน แล้ว
30 นาทีแล้วค่อยทานแล้วค่อยรับประทานอาหาร
อ๋อก็คือทานได้ทุกมื้อแต่ว่าทิ้งไว้ก่อนหน้านั้นสัก30นาที
ทานได้ ใช่ จริงๆเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รีบมากนะคะอยากปรับสมดุลในร่างกายเนี่ยเราลองทานวันละเม็ดก่อนแต่ถ้าใครรู้สึกว่าอุ๊ยฉันอ้วนจังเลยฉันต้องรีบแล้วล่ะแบบสมมติ
ค่ะ เออเออ
ส่วนใหญ่จะเป็นสาวที่กำลังจะแต่งงานเนี่ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วมีเวลาอยู่แค่2 เดือน
ใช่
ก็เช้าเย็น30 นาทีก่อนรับประทานอาหาร
อ๋อ ก็คือตอนเช้าสมมติว่าตื่นขึ้นมาอย่างที่บอก7:30สมมติว่า
อ่า
เรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องทานอาหารเนี่ยตอน8 โมง9โมงก็ทานไปก่อน
อ่า ทานไปก่อน30 นาที
เสร็จแล้วก็ทานอาหารได้เลยหลังจากนั้น30นาที
ตามปกติ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะเอาให้เร่งด่วนก็เป็นเย็นอีก1เม็ดก่อนอาหาร30นาที
ใช
อ่า
่ แล้วตัวนี้นะคะดีตรงอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกตัว CLA ตัว CLA ตัวสุดท้ายเนี่ยถ้าเราควบคู่กับการออกกำลังกายด้วยมันจะเห็นผลเร็วมากเราจะรู้สึกเลยว่าร่างกายเรากระชับขึ้นมากกว่าการออกกำลังกายปกติ
คือจริงๆอ่ะเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็ firm ของมันอยู่แล้วแต่ถ้าอยากจะให้มัน
ก็ firm แล้วใช่
firm เร็วและเห็นผลเร็ว
ใช่ค่ะ
ก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องหักโหมไหมคะพี่หญิง
ใช่ค่ะ ไม่ต้องหักโหมค่ะเพราะจริงๆแล้วเขาทำงานของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากออกกำลังกายเท่าไหร่แล้วเนี่ยยังไม่เห็น lean ยังไม่เห็นมีกล้ามที่สวยงามเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยค่ะก็จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราออกกำลังกายอาจจะไม่หนักเท่าเดิมแต่ว่าเราเห็นผลว่าเอ้ยเรากระชับขึ้นมากกว่าเดิมจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมแล้วโปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างคะพี่หญิง
ตอนนี้โปรโมชั่นนะคะสำหรับ 40 ท่านแรกนะคะที่โทรเข้ามาจากราคาปกติกล่องละ 5,000 บาทนะคะสำหรับรายการนี้ก็พิเศษเลยลด
อืม
50% เลยก็ซื้อ1แถม1ด้วย 2,500 ค่ะ
อ๋
หมายถึง 2,500 ได้2กล่องนะ
อ ซึ่งจริงๆอ่ะปกติกล่องนึงเนี่ยนะคะมูลค่า 5,000
5,000 บาทใช่
แต่สำหรับพราวเสน่ห์เนี่ยกล่องนึงลด 50%
อ่า
ที่สำคัญถ้าไปอยู่ใน 40 สาย ซื้อ 1 แถม
แถมหนึ่ง
1 อ๋อ
โทรมาตอนนี้เลย
ต้อง 40 สายแรกนะหลังจากนั้นได้ไหม
40 สายแรกเท่านั้น หลังจากนั้นก็
ราคาเต็มไปโอ
ต้องรีบนะต้องรีบนะต้องรีบเพราะว่าของดีก็มีน้อยนะคะ
้ ไหนเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อค่ะพี่หญิงคะ
02 นะคะ 290 3999 แล้วก็ 02 290 3988 ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะ แค่ 40 สายเท่านั้นนะคะในราคาเอางี้เลยง่ายที่สุดคือ
อืม
2 กล่อง
2,500
2,500 บาท
ค่ะ
2 กล่องตอนนี้ที่เห็นเนี่ยนะคะ 2,500 บาท 1 กล่องเนี่ยทานได้กี่เดือนคะพี่หญิง
หนึ่งกล่องนี้ก็ประมาณ1เดือนใช่ค่ะ
1 กล่อง 1 เดือนก็ 2 กล่อง
อืม
2,500 ก็ 2 เดือนเต็มๆก็น่าก็ลดแล้วนะ
2เดือน 2เดือนนี้ก็เห็นผลแล้วนะคะใช่
ของพี่หญิงใช้เวลากี่เดือนคะถึงเห็นผล
จริงๆพี่หญิงเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าคนเวลามองจะรู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยมีปัญหา
อ่าฮะ
นึกออกไหมแต่ว่าพอเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะแน่นอนละการเผาผลาญในร่างกายเราจะรู้สึกได้เองกางเกงตัวเดิมมันจะรู้สึกแน่นละโอเคพี่หญิงอาจจะเป็นคนโชคดีที่เป็นคนแขนขาเล็กแต่พี่หญิงเป็นคนมีหน้าท้อง
อืม อ่า
เป็นคนมีพุงเราจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าท้องเราจะแบนขึ้นพี่หญิงเนี่ย
ภายในสักอาทิตย์
ของพี่หญิงสัก2อาทิตย์เนื่องจากว่าแต่ไลฟ์สไตล์ของพี่หญิงคือส่วนใหญ่พี่หญิงทำงานบนเวทีไงร้องเพลงเต้นมันก็เลยช่วยมากขึ้น
2 อาทิตย์เห็นผลละ burn เออ
ใช่หญิงว่าพี่หญิงว่าปกติคนทั่วไปถ้ากินอย่างเดียวโดยที่ไม่ออกกำลังกายพี่หญิงว่าสัก4อาทิตย์1เดือนอะไร
1 เดือนพอดีก็เห็นผลเลยสำหรับตอนนี้เหลืออยู่แค่
ค่ะ
25 สายเท่านั้นนะคะสำหรับ 2 กล่อง 2,500 บาท ถ้าสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะคะที่ 022903999 หรือว่า 022903988 ค่ะ นี่ไงเห็นเขาบอกว่าใน IG พี่หญิงมีไปเมืองคานส์ใช่ไหมคะเป๊ะด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยปัญหาตามมาคือ
<laughs> การรับประทานอาหาร
เนื้อนมไข่เนยชีส
จะบอกว่า ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยแน่นอนแล้วอาหารเช้าก็ต้องเป็นครัวซองถูกไหมครัวซองแป
แป้ง้
งกาแฟ ใส่นม
เออ
นมอีกน้ำตาลอีกทั้งนั้นเลย
ชีสมาเนยหน่อยจะ
ใช่แต่พี่หญิงก็พกไปด้วยเอาไปทานที่นู่นด้วยแล้วก็จากที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเราจะขับรถเองใช่ไหมคะแต่ว่าอยู่ที่นู่นเราก็เดินเอา
อ๋อ
ใช้วิธีเดินเอา มันก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนจะเข้าใจว่าออกกำลังกายคือการเข้ายิมเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆเราลองปรับชีวิตเราให้เป็นการทำงานแบบใช้ออกกำลังกายไปในตัวจากที่เคยเดินเดินหรือขึ้นลิฟต์ก็เดินบันไดเอา
เออ นี่ไง
หรือว่าเดินเร็วขึ้นสาวๆที่พี่หญิงมีทริคนะสาวๆที่อยากลดความอ้วนนะคะใส่รองเท้าผ้าใบหรือใส่รองเท้าแตะอย่าใส่ส้นสูงนะเพราะว่าการใช้รองเท้าที่เป็นแฟลตเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเรา burn เร็วขึ้น
นี่ไงบวกกับตัวนี้ด้วยใช่ไหม 3 plus 3 3 plus block ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ กินปุ๊บเดินไปเลยค่ะ3กิโล4 กิโล
สัก 30 นาทีเนาะ
สัก 30 นาที
ดื่มน้ำตามมากๆแล้วค่อยๆทานรับประทานได้ตามปกติพี่หญิงแนะนำว่าถ้าจะให้เป็นปกติถ้าคนไม่ได้มีปัญหามากไม่ได้อ้วนเพลผลาหรือรีบก็วันละเม็ด
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ วันละเม็ดเท่านั้น
แต่ว่าถ้าสาวคนไหนที่รีบก็เป็นเช้าเม็ดเย็นเม็ด
อ่ะขอแถมอีกเรื่องได้ไหม
ได้ค่ะ
ผลส้มแขกมีผลกับการขับถ่ายค่ะถ้าเราทานในนี้แล้วการขับถ่ายจะดีขึ้นด้วย
สำหรับคนที่ไม่เลยไม่เคยขับถ่ายเลยเนี่ย
ขับถ่ายไม่ด
เอีอ
มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเรื่องของ digest เรื่องการเผาผลาญอาหารต่างๆเนี่ยพี่หญิงว่าตัวนี้ช่วยได้มาก
ตัวนี้จะช่วยอ่ะรีบโทรเข้ามานะคะเดี๋ยวของหมดเดี๋ยวพี่หญิงจะบอกว่าจะมาโอดโอยไม่ได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยพูดง่ายๆปกติ
โอยโอยกันทีหลังนะ
5,000 ต่อกล่องแต่ตอนนี้คุณซื้อ
อืม
2 กล่องในราคาแค่ 2,500 เท่านั้นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วพี่หญิงเอาตรงๆคือแพทก็ยังไม่เคยเห็นพี่หญิงตอนที่
ตอนที่อ้วนใช่ไหม
ไม่เคยนะเคยเห็นแต่ตอนที่แบบเซ็กซี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ตอนอ้วนสุดของพี่หญิงเนี่ย58กิโลค่ะ
เดี๋ยวเรามีภาพให้ดูด้วยนะคะ
<laughs> ทำร้ายกันเห็นเห็นเลย
ว่าจริงๆแล้วพี่หญิงคือเป็นคนโครงเล็กหรือว่า
เป็นคนกระดูกใหญ่
นี่ไงปัญหาหลายๆอย่างเป็นคนกระดูกเล็กค่ะคือถ้าอ้วนก็คืออ้วนเป็นไขมันกับเนื้อล้วนๆเลย
กระดูกใหญ่เหมือนกันไหม อ๋อพี่หญิงเป็นคนกระดูกใหญ่ ของพี่หญิงเป็นคนกระดูกใหญ่แต่ว่าข้อสำคัญของพี่หญิงคือเป็นคนที่เวลาออกปุ๊บมันเห็นชัดมาก
มันจะดูชัดไปหมดเลย
แล้วพี่หญิงเป็นคนตัวตรงๆน่ะหุ่นตรงๆคือถ้าออกปุ๊บน่ากลัวทันที คือถ้าเป็นคนที่มี
อืม
curve หน่อยมีอกเอวสะโพกเนี่ยถ้าออกมันก็ยังดูบึบบับดูอึมดูแบบเซ็กซี่แต่ว่าพี่หญิงนี่ไม่ได้เลย
อ่า นี่ไงปัญหาเนี่ยนะคะก็แก้ได้ง่ายๆพี่หญิงก็มาแนะนำทริคแล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะก็รีบโทรเข้ามาค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่หญิงมากขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณน้องแพทมากค่ะ
แล้วเจอกันได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ พราวเสน่ห์